ข้อถัดไปครับเด็กๆบอกว่าทาสีเหรียญสาม สามอันดังนี้คือด้านแรกเหรียญแรกด้านหนึ่งทาสีขาวอีกด้านทาสีแดง เหรียญที่สองบอกด้านหนึ่งทาสีแดงอีกด้านหนึ่งทาสีฟ้าเหรียญสามบอกว่าด้านหนึ่งทาสี ฟ้าอีกด้านหนึ่งทาสีขาวเนาะ โยนเหรียญทั้งสามเหรียญพร้อมกันความน่าจะเป็นที่ขึ้นสีต่างกันเท่ากับเท่าไหร่ ตอนนี้ เดี๋ยวนะความน่าจะเป็นที่จะขึ้นสีต่างกัน อ่า มันมันขึ้นอะไรได้บ้างอะเหรียญแรกมันเหรียญแรกมันมีแค่ขาวกับฟ้าโอเค มันมีอ่าขาวกับฟ้าอ่ะเดี๋ยวนะขาวกับแดงนะลูกพี่เน็กขอเขียนเป็น tree diagram แล้วกัน tree diagram tree diagram น่าจะง่ายกว่านะขาวแดงเหรียญสองเป็น อ่าอะไรเนี่ย แดงกับฟ้าเนาะก็จะเป็นแดงฟ้านะลูกแล้วก็แดงฟ้า เหรียญสามเป็น ฟ้าขาว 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 ฟ้าขาวแล้วก็ ฟ้าขาวลูก เขาสนใจ เหตุการณ์ทั้งหมดมีแปดเหตุการณ์นะมีแปดเหตุการณ์ นะลูกมีแปดเหตุการณ์ก็จริงๆแล้วมันก็มาจากสองกำลังแปดอ่ะสองกำลังสามนั่นแหละเพราะว่ามีสามเหรียญเหรียญขึ้นได้แค่หัวก้อยนะหน้าหลังหน้าหลังเนาะ อ่าจำนวนทั้งสิ้นนะลูกมีแปดเหตุการณ์ เหตุการณ์ที่ขึ้นสีต่างกันเท่ากับเท่าไหร่โอเคนี่ไงอ่า ขาวแดงฟ้า มีอะไรอีก ไม่ได้แล้วขาวแดงฟ้าแล้วก็ ไม่ได้ แล้วก็แดงฟ้าขาว มีทั้งหมดสองเหตุการณ์จากแปดเหตุการณ์ได้ทั้งสิ้นคือหนึ่งในสี่ฮะเด็กๆก็คือ ศูนย์จุดสองห้า นี่คือคำตอบของข้อนี้ไม่ยากนะฮะ